สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิวนะคะ จะมารีวิวสกุชชี่เค้กนะคะ ของ HAYARU SHOP ค่ะ ทั้งหมด 3 สีนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้ก็จะมีเป็นสีช็อกสีชมพู
ขาว
ก็คือคอลเลคชันนี้จะมีทั้งหมด 2 ไซส์นะคะ ก็คือไซส์จัมโบ้กับไซส์มินิแต่ว่าฟิล์มฟิวนะคะ เอาไซส์จัมโบ้มารีวิวเลยนะคะ ทั้งหมด 3 สีเลย
ของ
HAYARU SHOP ค่ะ
อ๋อ
นี่นะก็เป็นชิ้นใหญ่มาก แต่ว่าถ้าเป็นมินินะคะ ไซส์ก็จะเท่ากับของไอบูมเลยนะ นี่คือจัมโบ้เค้กนะคะ นี่แพ็กเกจก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นโบสีแดงแล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเขียนว่า jumbo size cake นะคะ
นี่เลยเขียนตรงนี้
ใช่แล้ว ส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่า jumbo cake size squishy HAYARU SHOP นะคะ Do not eat แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 7 ปีห้ามเล่น นี่นะคะแพ็กเกจ นี่คือด้านหลังและนี่คือด้านหน้า ฟิล์มกับฟิล์มนะคะ ก็มีครบทั้ง3สีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
แกะครบเลย
นี่นะคะก็คือเค้กนะคะของ HAYARU SHOP ค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลย
อ้ายเบาเบาเบา
เบามากเลยนะแล้วก็ slow เอ้ยอันนี้กลิ่นหอมช็อกโกแลต
อัน นี้กินขนมปังสตรอเบอรี่หวาน
สตรอเบอรี่ ฟิล์มว่าช็อกโกแลตหอมกว่า
เหมือนกิน ให้ผู้เชี่ยวชาญดมที เหมือนคล้ายๆกินกาแฟด้วยนะ
เพื่อนๆอย่าว่าฟิล์มนะแบบว่าบีบไม่ทะนุถนอมคือฟิล์มชอบอ่ะแต่ฟิล์มบีบทีไรไม่เคยขาดเลยนะ แต่ชอบบีบแรง
อุ้ยพี่ฟิล์มอันนี้คืออะไรหรอ
ก็เป็นรอยอยู่แล้วนี่ ทั้ง3สีนี้นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นช็อกโกแลต
กินขนมปัง
ออกวานิลลานิดๆด้วยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่
นี่นะคะก็จะเป็นทรงรูปร่างหน้าตาเหมือนกันหมดเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไซส์จัมโบ้
รูปร่างเหมือนกันนะคะแตกต่างตรงที่สีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็กลิ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆเลยนะ ทีละชิ้นเลย เริ่มจากสีชมพูก่อนเลย นี่นะคะ คือตัวสกุชชี่ค่ะ ก็จะเป็นเค้กนะคะ เป็น shortcake ชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็ slow มากเลย ตัววิปครีมก็จะใหญ่มากเลยนะ แล้วก็เป็นสีชมพู ตัวนี้ก็สีชมพูนะ ฐานด้านล่างก็สีชมพู ชิ้นนี้จะไม่มีลายเส้น ไส้เขาก็จะเป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อขนมปังสีเหลืองค่ะ นี่ก็คือความ slow slow เกินไปแล้ว
สติ
ขออีกรอบนึง เฮ้ย
slow motion
ว้าว ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลต นี่คือช็อกโกแลตนะคะ เป็นสีช็อกทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ลูกเบลเลอร์เตอร์เลยนะคะ
พี่ฟิล์ม
จ้า
มีลายเส้นไหมจ๊ะ
ไม่มี แล้วก็ไส้เขาจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ คือแบบว่าเนื้อมันเบา พอเราขยับปุ๊บมันก็จะแฟบแล้วก็ slow ผิดปกติ <laughs> คือมัน slow ไม่ปกติอะ นี่ดูสิ ดูความ slow ของเขา น้องฟิวโชว์สีขาวเลย นี่นะคะคือ
สกุชชี่เค้กค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีขาว ตรงสตรอเบอรี่นะคะก็จะเป็นสีแดงแจ๋เลย ตรงวิปครีมนะคะก็จะเป็นสีขาวค่ะ ตรงเนื้อเค้กข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นสีขาวค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อขนมปังค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกัน แปลว่าเป็นขนมปังใช่ไหมพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นไส้นะคะ ตรงนี้นะก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ นี่นะคะ ไม่มีลายเส้นนะคะ นี่นะคะพื้นล่าง เดี๋ยวมาบีบกันเลย ตุ๋ม พี่ฟิล์ม slow ไหม
slow มากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขอลองบีบหน่อย
โอ้
slow มากเลยนะ ชิ้นใหญ่ฟินมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับสกุชชี่3ชิ้นนี้ก็ชิ้นใหญ่นุ่มหอม slow มากเลยค่ะ
หอมมากๆเลยนะคะกลิ่นนี้
แบบมินิก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะ slow ขนาดนี้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เป็นจัมโบ้ก็แบบว่าชิ้นใหญ่แล้วก็ slow สุดๆเลย
ค่ะ
สกุชชี่3ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นของ HAYARU SHOP ค่ะ มีทั้งหมด3สีนะคะ แล้วฟิล์มก็ได้ไซส์จัมโบ้มาครบแล้วใช่ไหมน้องฟิว
ใช่ค่ะ ก็หอมมากเลยนะคะ นุ่ม slow
นุ่มฟิน slow มาก แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้ฟิล์มกับฟิวนะคะ รีวิวสกุชชี่ชิ้นไหน DIY อะไรนะคะ หรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนก็เมนไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็กดให้สิ่งนั้นฟรีด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมใหม่ของฟิล์มวิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ทูไปดู Happy Channel แล้วพบใหม่คลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย